ขอต้อนรับทุกท่านทุกแฟนดอม เข้าสู่รายการที่จะมาขายอนิเมะกันให้ถึงใจ ประเดิมตอนแรกกับคุณฝน และอนิเมะ comedy สุดเพี้ยนอย่างไซคิหนุ่มพลังจิตอลเวง
จริงๆแล้วเข้าใจว่าคนเขียนเรื่องเนี้ยตอนแรกเขากะวางเรื่องให้แบบมันเป็นหายนะของไซคีอ่ะคือแทนที่ว่าเราคิดว่าเฮ้ยคนที่แม่งมีพลังจิตน่าจะมีความสุขนะแต่กลายเป็นว่าสำหรับไซคีเองอ่ะมันกลายเป็นหายนะสำหรับเขา
อืม อืม คือไปดูแล้วคือคิดว่าไซคิก็คือมีพลังจิตก็คือไม่ธรรมดาอยู่แล้วแต่พอมาเจอ่เพื่อนรอบตัวนี่คือเขาคือธรรมดาไปเลย
ใช ใช่แล้ว
ก่อนจะได้รู้จักกับอนิเมะ ขอเชิญพบกับพิธีกรของเรา ฟุกอภิวัตในรายการ เป็นแฟนกันเมะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ และนี่คือรายการเป็นแฟนกันเมะนะครับ นี่คือรายการใหม่ของทาง Feedpod รายการนี้นะครับเป็นรายการที่เราจะรวบรวมแฟนดอมนะครับ จากอนิเมะหลากหลายเรื่องเลยนะครับ นับพันนับหมื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องที่ เกือบ mass เรื่องที่อยากให้ mass สักทีนะฮะ ก็มาที่นี่ได้ก็มาขายที่รายการของเราเป็นสื่อกลาง ระหว่างคนที่ไม่เคยดู คนที่ดูผ่านๆ และก็แฟนคลับตัวยงนะครับ จะมาอยู่ในรายการนี้นะครับ